เบสเบสครับ เบส นะบอสเป็นไงลูก เบสเป็นไงเบสง่วงนอนเหรอลูก นะ <laughs> หลับแล้วน้องบอสพี่เบสหลับแล้วลูก บอสหลับดุก <laughs> สบายใจเหลือเกิน พ่อดูลูกหลับนี่
เฮ้ยหลับแล้วอ้าวใครหลับเนี่ย ใครหลับหนู
พ่อมาดูดิ
นี่ก็ศอกต่อกัน ศอกก็ต่อกัน